รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรจัดวางให้นายสุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุลขึ้นชั้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคงไม่ใช่เพราะประสบการณ์ความรู้ด้านการต่างประเทศแต่เป็นเพราะว่านายสุรพงษ์กระตือรือร้นที่จะใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบคืนพาสปอร์ตให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้หลบหนีคดีทุจริตและมีหมายจับติดตัวในยุคนั้นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เดินสายไปต่างประเทศถี่ยิบช่วงเวลา2 ปีเศษไปต่างประเทศมากกว่า50 ครั้งรวมแล้ว40 ประเทศเฉลี่ยเดินทางเดือนละ2 ครั้งใช้งบประมาณไปแล้วมากกว่า370 ล้านบาทปรากฏภาพแต่งตัวชุดสวยๆงามๆเหมือนพริตตี้ในชุดประจำชาติต่างๆ ไปญี่ปุ่นจีนมองโกเลียฮ่องกงเกาหลีใต้ทาจิกิสถานอินเดียปากีสถานบังคลาเทศศรีลังกามาลดีฟส์บาห์เรนกาตาร์คูเวตออสเตรเลียนิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินีโมซัมบิกแทนซาเนียยูกันดาสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซียเบลเยียมโปแลนด์อิตาลีตุรกีมอนเตเนโกรสหรัฐอเมริกากัมพูชาอินโดนีเซียลาวบรูไนเมียนมาเวียดนามสิงคโปร์ฟิลิปปินส์มาเลเซียไม่ปรากฏผลลัพธ์ที่เป็นผลประโยชน์รูปธรรมจับต้องได้แต่ประการใด แต่ผลงานโดดเด่นชัดเจนกว่าก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเซ็นคำสั่งพิจารณาออกหนังสือเดินทางให้กับนายทักษิณชินวัตรเล่มใหม่เร่งรีบรวบรัดเพียง2 วันหลังทักษิณยื่นคำร้องจากเมืองอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2554 ขัดระเบียบขัดกฎหมายทั้งที่นายทักษิณต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลและมีหมายจับติดตัวตำรวจมีหนังสือแจ้งมาที่กระทรวงการต่างประเทศนำข้อมูลบุคคลต้องห้ามออกหนังสือเดินทางบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์ของกระทรวงและไม่มีหนังสือจากราชการแจ้งว่าพ้นหมายจับ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2554 นายสุรพงษ์ยังกลบเกลื่อนด้วยการให้สัมภาษณ์ว่าจะออกหนังสือเดินทางให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสและปีใหม่ให้กับนายทักษิณทั้งที่ความจริงลงมือไปก่อนหน้านั้นแล้วเกือบ2 เดือนสุดท้ายศาลฎีกาชี้ว่านายสุรพงษ์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพิพากษาลงโทษจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาในชั้นองค์คณะอุทธรณ์เมตตาเห็นว่านายสุรพงษ์ป่วยหนักจึงให้รอลงอาญาและหลังจากนั้นไม่นานนายสุรพงษ์ก็ถึงแก่กรรมส่วนนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ปัจจุบันยังคงหลบหนีคดีทุจริตอยู่ต่างประเทศโดยอาศัยพาสปอร์ตจากประเทศอื่น